อผู้โชคหมาน ผู้โชคหมานถึงรางวัลที่หนึ่ง ผู้โชคหมานถึงรางวัลที่หนึ่ง ครับอยู่บ้านคูขาด ตำบลโคกงาอำเภอพล นี่แหละครับโชคหมานโชคหมานซื้อน้ำแผงพญาหมาน
ชาวอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น ถูกรางวัลที่ หนึ่ง สองใบ รับโชค สิบสอง ล้านบาท โซเชียลมีเดียฮือฮา และแห่แสดงความยินดีอย่างล้นหลาม หลังมีข่าวว่าชาวอำเภอพล จังหวัดขอนแก่น ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่ หนึ่ง จำนวน สอง ใบ คิดเป็นเงินรางวัลรวม สิบสอง ล้านบาท เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกาศผลโดยเลขที่ถูกรางวัลที่ หนึ่ง ได้แก่ หกศูนย์แปดหกหกสอง หญิงผู้โชคดีจากบ้านโคกสง่าพัฒนาหมู่ เก้า ตำบลโคกสง่า อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น ซื้อสลากจากแผงของพ่อใหญ่หมาน ซึ่งหลังจากข่าวการถูกรางวัลเผยแพร่ในโลกออนไลน์ ชาวเน็ตต่างพากันตามหาพิกัดแผงขายสลาก และแสดงความยินดีกับเธออย่างแพร่หลาย เพื่อนบ้านที่ทราบข่าวต่างเดินทางมาแสดงความยินดีถึงบ้าน และถ่ายภาพร่วมกันลงสื่อโซเชียลอย่างคึกคัก อย่างไรก็ตาม ผู้โชคดีรายนี้กล่าวเพียงสั้นๆ ว่าดีใจแต่ขอไม่เป็นข่าว โดยตนได้ลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจภูธรพล เพื่อเตรียมขึ้นเงินรางวัลต่อไป